ไอหนึ่งคลิป ขนมปังเกลือ จริง ๆ คือจะรอกินพรุ่งนี้เอาไปอบแต่ว่าเดี๋ยวชิมให้ดูก่อนหนึ่งกลุ่มอันนี้เป็นของร้านขนมปังเกลือ คือจะมีร้านอร่อยอยู่หลายร้านเหมือนกันนะคะแต่อันนี้น้องมี่ซื้อมาเป็นของร้านฟู้ดเบก้าอะไรประมาณเนี้ยฟู้ดเบก้าประมาณเนี้ยจะอ่านถูกต้องไหมแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่เด็ดๆนะอยู่ที่ สุขุมวิทร้อยห้ามาอีกร้านหนึ่งนะแต่อันนี้อันนี้ชื่อร้านฟู้ดเบก้าประมาณเนี้ย อันนี้จะจิกินลองชิมไปแล้วหน่อยหนึ่งจริงๆต้องกินที่แบบพอแบบซื้อแล้วก็กินเลยมันจะเด็ดมากแต่ว่าอันนี้เราให้น้องซื้อมาให้ขนมปังเกลือ ขนาดกินตอนแบบ ไม่ร้อนอะไรเลยใดๆ อร่อย แต่เพิ่งจะเอาไปอบ ชิ้นละประมาณห้าสิบห้ามั้งประมาณเนี้ย ขนาดแบบกินแบบ เพียวๆไม่ได้ร้อนไม่อะไรคืออร่อยนะจะเป็นคนชอบกินขนมปัง เป็นเป็นคนแบบ มาทางขนมปังไม่ได้เป็นคนชอบกินเค้กมากนะชอบกินขนมปังที่ขนมปังแบบเนี้ย ขนมปังแบบเพียวๆอ่ะที่มันมีความอร่อยจากตัวของมันเองที่ชอบมากนะไม่จำเป็นต้องใส่ไส้เลยนะถ้าเป็นขนมปังที่อร่อยคือขนมปังอย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยแต่ถ้าเอาไปอบต้องเลิศมากแน่เลยอ่ะ ทำไมถึงเรียกขนมปังเกลือวะ มันเค็มมากเลยมันก็ไม่เค็มมากนะ คือเนี่ยจะเราเด็กแปลกดูว่ามีอะไรอ่ะทาเกลือหรอ เนี่ยมันจะมีความกรอบผิวๆตรงล่าง ถ้าจะกินร้อนๆต้องกรี๊ดแน่เลยอ่ะ อันนั้นกินแบบตอนนี้มันยังดีเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังหน่อยนึงตรงนี้นะ ขอบคุณไม่มี อืม อือมีเสียง ปลายๆของตรงนี้กรอบๆนิดนึงอร่อย แต่ต้องเป็นคนที่กินขนมปังได้นะคือเดี๋ยวไม่ใช่ไปซื้อตามแล้วจะบอกว่าไม่อร่อยอะไรเงี้ยเป็นขนมปังขนมปังเพียวๆอ่ะที่มันจะมีความแบบอร่อยในตัวของมันเองอ่ะมีความหอม มีรสชาติ มันมัน เขาเรียกรสชาติอะไรวะ ไม่รู้รสชาติอร่อยอืมจะกินได้จะชอบ ขนาดแบบ ไม่อบใดๆเลยนี่กี่โมงกี่ยามนี่กี่โมงพูดก่อนโซดาตีหนึ่งกว่า ตีหนึ่งกว่าขนาดนี้ ทุกอย่างเยอะมากเลยเธอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปอบสองอัน ดี เดี๋ยวอีกร้านนึงต้องลองใหม่ อีกร้านเป็นแบบอยู่บนชั้นสองมั้งก็เด็ด แต่ว่าแบบยังไม่รีวิวมีอะไรไหมของกินเยอะมากมีเอมิลี่ ฉันนี่ไม่ได้มีจังหวะต้องใส่เอมิลี่ฉันชอบมาก ชอบมากที่สุดไปละ bye bye จุกๆ